วันนี้เราจะมารีวิวตำหมากให้ย่านะครับ
มีอะไรบ้างลูก
มีอะไรบ้าง
ตำหมากทำไงครับ
ตำหมาก ตำให้ย่า ยุงเมื่อคืนนี่บ่ โอ้ย บ่ได้เลย ตอนนั้นย่านั่นไป มองหน้า มองกล้องด้วย
อ๋อ ใช้มือป้องด้วย มือป้องไว้ทำไมครับ
ก็มันจะได้ไม่มีริ้ว
เก่งมากหลานย่า
ไหน มือเปื้อน ทำไงครับ โอเค ไหน ให้ย่า ให้ย่า ให้ย่าสิ
ให้ย่า